สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับครูพี่กายนะครับ กับคณิตศาสตร์ใน part ของตรรกศาสตร์นะครับ เรามาลองมาดูเคล็ดลับสำหรับตรรกศาสตร์นะครับ ว่าวิธีการจำเนี่ยจำยังไงนะครับ เรียนยังไงเพื่อเตรียมตัวสอบได้ทัน ใช้เวลาไม่เกิน 10 นาทีนะครับ น้องๆลองพยายามตั้งใจฟังและทำตามดูนะครับ เริ่มเลยดีกว่านะครับสำหรับตรรกศาสตร์เรื่องแรกเลยที่น้องจะต้องเอาให้ได้นั่นก็คือการเชื่อมประพจน์ ไม่รู้แหละที่โรงเรียนหนูจำมาไง ลองจำแบบพี่กายสักครั้งนะครับ อันแรกนะครับ สัญลักษณ์เชื่อมตัวแรกเลยก็คือคำว่าและนะครับคำว่าและที่โรงเรียนหนูท่องไว้ไง มันมีตั้งหลายอันใช่ไหมครับ จริงและจริงจริงและเท็จเท็จและเท็จโอ้งงไม่เอานะครับลองจำแบบนี้ครับ ถ้าเห็นคำว่าและใช่ไหมครับคำว่าและเห็นเท็จปุ๊บเราตอบเท็จทันทีเลยนะครับย้ำเห็นเท็จกูตอบเท็จนะครับสัญลักษณ์อันถัดมาก็คือคำว่าหรือครับ ถ้าเห็นจริงเราก็ตอบจริงได้เลยครับ หรือเห็นจริงตอบจริง และเห็นเท็จตอบเท็จทันทีนะครับ และสัญลักษณ์อันที่3ครับคือเครื่องหมายคำว่าถ้าแล้วนะครับ ถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียว นั่นคือหน้าจริงหลังเท็จกูตอบเท็จได้เลยนะครับสำหรับตัวเชื่อมอันที่4นั่นก็คือเครื่องหมายก็ต่อเมื่อนะครับสำหรับก็ต่อเมื่อนั้นนะครับให้หนูท่องว่าถ้าเหมือนกันตอบจริงต่างกันตอบเท็จพอเบาๆย้ำอีกรอบหนึ่งครับย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ คำว่าและเห็นเท็จตอบเท็จคำว่าหรือเห็นจริงตอบจริง ถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียวคือ หน้าหนูต้องจริง หลังหนูต้องเท็จ และเครื่องหมายก็ต่อเมื่อครับ เหมือนกันเป็นจริงต่างกันเป็นเท็จจบเบาๆหนูจำตรงนี้ step แรกไว้ก่อนเลยนะครับจำเลยนะจำเลยนะครับ ใครไม่จำนี่ตบเลยนะครับ จะทำไม่ได้ทันทีเลยนะครับจำแบบที่อื่นยังไงมาไม่สนใจ แต่จำตอนนี้ก่อนนะครับ และจะทำข้อสอบได้เร็วขึ้นนะครับฟังไว้เลยนะครับอ้าวนะคลิปแรกผ่านไปนะครับ อันที่2ถัดมาที่เราจะต้องพูดถึงเลยก็คือ สมมูลน้องหลายคนนี่งงมากอะไรว่าสมมูลสมมูลคืออะไรสมมูลก็คือการที่มีค่าความจริงตรงกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราก็ใช้วิธีการแปลงร่างโอ้โหพี่กายสูตรหลายสูตรมีวิธีการจำยังไงหนูดูครับ อันดับแรกครับเครื่องหมายนะครับและ P และ Q จะสมมูลกับ Q และ P เห็นไหมครับที่รักครับหลักการง่ายเราเรียนมาแล้วตั้งแต่ประถมครับคือจริงๆแล้วสูตรนี้มันคือใช้สำหรับกฎการสลับที่นั่นเองเพราะฉะนั้นพี่กายเปลี่ยนและเป็นหรือเห็นไหมฮะ P หรือ Q ก็สลับที่ได้เป็น Q หรือ P พี่กายเลยเรียก2สูตรนี้สั้นๆ ว่ากฎการสลับที่นั่นเองไม่ยากไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นฟังด้วยเรียนมาตั้งแต่ประถมแล้วนะครับ ต่อไปมาดูสูตรที่ 3 และ 4 เลยนะครับดูจริงๆแล้วมันเหมือนกันเลยครับเปลี่ยนกลุ่มใช่ฮะสังเกตไหมฮะมันทำไมครับเชื่อมด้วยคำว่าและหมดเลย ถ้าเกิดพี่กายเปลี่ยนจากคำว่าและเป็นคำว่าหรือล่ะนะครับพี่กายก็ได้เหมือนกันเลยฮะใช้หลักการเปลี่ยนกลุ่มให้พี่กายเรียกสูตรที่ 3 และ 4 ว่าการเปลี่ยนกลุ่มหรือการเปลี่ยนหมู่นั่นเองนะครับเบาๆต่อไปครับสูตรที่ 5นะน้องอาจจะตอบได้เฮ้ยอันนี้กูก็ได้แล้วเพราะว่าไอหานี่ทำไมครับ P และวงเล็บเปิด Q หรือกับ R ถูกไหมฮะเราสามารถใช้วิธีการอะไรครับแจกแจงนะครับแจกแจงใครเข้าไปแจกแจง P และเข้าไปในวงเล็บเห็นไหมครับจะได้เป็น P และ Q หรือกับวงเล็บเปิด P และ R นะครับเช่นเดียวกันนะครับสูตรที่ 6 มาเลย เราสามารถแจกแจงใครไปได้ครับ P หรือเข้าไปได้นะครับแจกแจงเข้าไปปุ๊บเราเลยเรียกสูตรที่ 5 และ 6 ว่าสูตรการแจกแจงนั่นเองเบาๆเห็นไหมครับ1ถึง6ไม่ใช่สูตรใหม่เรียนมาตั้งแต่ประถมแล้วนะครับต่อไปเรามาดูสูตรที่ 7 ที่รักครับพี่กายจะเรียกสูตรนี้ว่าสูตรการลุยนะครับสังเกตข้างหน้ามีจะงอยจะงอยข้างหน้าอยู่นั่นคืออะไรจะงอยจะงอยนี่อ่านว่านิเสธหรือ not นั่นเองถ้าเกิดเราจะลุย not เข้าไปก็ต้องแจกแจงไปทั้ง2ตัวแต่ถ้าว่าอีกตรงกลางถ้าเชื่อมด้วยคำว่าและอยู่เนี่ยนะครับเชื่อมด้วยคำว่าและอยู่แจกแจง not เข้าไปแล้ว not จะไปเปลี่ยนอีและให้กลายกลับหัวมาเป็นอะไรครับหรือเบาๆเช่นเดียวกันที่รักครับถ้าเกิดตรงกลางมันเหลืออยู่ลุย not เข้าไปเลยมันก็จะได้ออกมาเป็น not p และ not q นั่นเองเลยเรียกสูตรนี้ว่าสูตรการลุย not ครับนะฮะลุย not หรือลุยนิเสธนั่นเองนะครับสังเกตเห็นไหมครับที่รักครับ แต่สูตรแรกไม่ได้จำหาอะไรเลยใช้ความรู้เดิมทั้งนั้นไม่ต้องท่องที่รักครับกลับมาสูตรที่ 9 ทีนี้พี่กายขอเน้นนิดนึงสูตรที่ 9 เพราะเจอบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นข้อสอบต่างๆนะครับอันนี้เลยครับสูตร P แล้วถ้า P แล้ว Q สมมูลกับ not P หรือ Q โอ้ตายละนะครับท่องยากเหลือเกินจำไม่ได้หนูนึกถึงครับสังเกตว่าหัวลูกศร P มันไปแทงใครครับแทง Q มอง P เป็นตัวข้างหน้ามอง Q เป็นตัวข้างหลังเอาข้างหน้าแทงข้างหลังจินตนาการตามเลยครับเอาข้างหน้าแทงข้างหลังมันไม่ได้ข้างหน้ามึงก็ต้องได้ข้างหลังจบนะฮะมึงไม่ได้หน้าคืออะไรครับ not P หรือมึงก็ต้องได้ข้างหลังก็คือ Q นั่นเองจำได้ครับไม่ได้หน้านะครับหรือก็ต้องได้ข้างหลังเอาหน้าแทงหลังเอาหน้าแทงหลังไม่ได้หน้าก็ต้องได้ข้างหลังนะครับเบาๆครับนะฮะเห็นไหมเราเลยเรียกสูตรนี้ว่าหน้าแทงหลังไม่ได้หน้าหรือก็ต้องได้ข้างหลังนั่นเองนะครับสูตรที่ 10 เป็นสูตรตรงข้ามกับสูตรที่ 9 ที่รักครับถ้าหนูได้สูตรที่ 9 แล้วสูตรที่ 10 ก็ได้เพราะว่าตรงข้ามกันนั่นคือนิเสธของหน้าทิมหลังนะครับหน้าทิมหลังมันได้อะไรนะครับไม่ได้หน้าหรือก็ต้องได้หลังดังนั้นถ้าเกิดนิเสธหน้าทิมหลังก็จะต้องได้เป็นหน้าและ not หลังนั่นเองจบไม่ต้องจำไม่ต้องจำสูตรที่ 11 ครับ P แล้ว Q ถามว่าอยากสลับที่ได้ไหมอ่ะถ้ามึงอยากจะสลับที่เอา Q มาไว้ข้างหน้าเอา P ไปไว้ข้างหลังสลับได้แต่หนูต้องเติมใครไปข้างหน้าครับ not ไปข้างหน้าด้วยถึงจะสลับที่กันได้โอเคและสูตรสุดท้ายครับสูตรที่ 12 ก็คือเครื่องหมายอะไรครับก็ต่อเมื่อนะครับก็โอ้โหท่องยากมากเลยยาวนะครับที่รักครับดูนะครับลูกศรสังเกต P ไปหาใครครับ P ไปหา Q ก่อนแล้ว Q ก็กลับไปหาใครครับ P พี่กายก็เลยทำไมครับเรียกสูตรนี้ว่าสูตรไปและกลับก็คืออะไรครับ P ไปหา Q และ Q ก็ต้องกลับมาหา P เลยเรียกสูตรนี้ว่าสูตรไปและกลับเป็นไงครับสูตรการสมบูรณ์ง่ายๆไม่ต้องไปท่อง นะหลายคนบอกโหหนูต้องท่องหมดไหมไม่ต้องเรามีเทคนิคในการจำนะครับเรื่องถัดมาครับที่รักครับหลังจากสมมูลไปแล้วนะครับที่น้องๆหลายคนงงมากเลยก็คือสัจจนิรันดร์ว่าถ้าเกิดหนูจำเทคนิคตามที่กายบอกไปตั้งแต่แรกนะครับสัจจนิรันดร์การอ้างเหตุผลง่ายมากนะครับหนูมาดูครับสัจจนิรันดร์สัจจนิรันดร์คืออะไรวะคำว่าสัจจะคือเป็นจริงถูกไหมครับนิรันดร์คือตลอดกาลดังนั้นสัจจนิรันดร์ก็คืออะไรครับการที่มันเป็นจริงตลอดกาลเลยถูกไหมครับอ้าวแล้ววิธีเช็คยังไงอันดับที่หนึ่งเลยครับอันดับแรกเลยเอาประโยคของมันทั้งหมดเนี่ยนะครับมาสรุปให้มันเป็นเท็จไว้ก่อนสรุปเป็นเท็จเลยมึงจะจริงเท็จกูไม่รู้กูสรุปว่าให้เท็จไปก่อนอันดับ2จากนั้นหนูก็ไล่หาค่าความจริงแต่ละตัวออกมาอันดับ3ถ้าเกิดว่าไล่หาแต่ละตัวแล้วปรากฏว่าทำไมครับมันขัดแย้งให้หนูสรุปไปเลยครับว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์แต่ถ้าเกิดมันไม่ขัดแย้งให้ตอบไปได้ทันทีเลยว่าไม่เป็นสัจจะอย่าลืมขัดแย้งเป็นสัจจะไม่ขัดแย้งไม่เป็นสัจจะนะครับที่รักครับมันรู้สึกขัดนิดนึงนะครับเราลองมาดูตัวอย่างกันสักนิดหนึ่งอ้าวเขาให้มาครับที่รักครับจงหาว่าประพจน์ต่อไปนี้เป็นสัจจะนิรันดร์หรือไม่นะครับประพจน์ที่ให้ต่อไปนี้เป็นสัจจะนิรันดร์หรือไม่ P แล้ว Q แล้วก็ not P หรือ Q ที่รักครับอันดับแรกเลยครับพี่กายบอกว่ายังไงนะครับสรุปให้มันเป็นเท็จก่อนว่าเกิดเท็จได้ไหมถ้ามันเกิดเท็จได้นั่นหมายความว่าไม่เป็นสัจจะแน่นอนนะครับอ้าวสรุปให้เป็นเท็จสังเกตตรงกลางเชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วถูกไหมครับ ตรงกลางเชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วนะครับนั่นหมายความว่าถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียวก็คือหน้ามึงต้องเป็นจริงหลังมึงต้องเป็นเท็จนั่นเองเบาๆนะครับหน้าจริงหลังเท็จจบเลยนะครับทีนี้หนูก็มาทำตัวหลังกันก่อนละกันนะครับเพราะอะไรฮะตรงนี้เชื่อมด้วยคำว่าอะไรครับหรือเห็นจริงตอบจริงไม่เห็นจริงตอบเท็จอันนี้มาตอบอะไรครับตอบเท็จแสดงว่ากูจะเห็นจริงไหมฮะไม่เห็นเพราะฉะนั้นกูก็จะเห็นแต่อะไรครับเท็จกับเท็จเท่านั้นนะครับตอนนี้กูได้แล้วไอ้กรุ๊ปหน้าตรงนี้เป็นเท็จนะครับไอ้ Q ตรงนี้เป็นเท็จเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเราสรุปได้ก่อนเลยว่าไอ้ตัวนี้ก็คือเป็นค่าความจริงของใครครับของ Q แต่ถ้าว่าไอ้ตัวนี้ not P มันได้อะไรมาครับเท็จแต่กูอยากได้แค่ P อย่างเดียวครับก่อนจะเป็นเท็จมันเป็นอะไรมาก่อนครับเป็นจริงมาก่อนเพราะฉะนั้นกูจะได้ทันทีเลยครับค่าความจริงของใครมาแล้ว P เป็นจริงทีนี้ครับปรากฏว่ามันจะไปบีบอีตัวหน้ามันจะไปบีบอีตัวหน้าว่ามึงจะขัดแย้งหรือไม่ขัดแย้งที่รักครับตอนนี้ P ได้จริง Q ได้เท็จแล้วเรามาดูตัวหน้าครับเห็นไหมครับเราก็แทนไปเลย P เป็นจริง Q เป็นอะไรครับ Q เป็นเท็จหน้าจริงหลังเท็จเฮ้ยกูต้องตอบอะไรวะกูต้องตอบเท็จไอ้ห่านี่มันตอบอะไรตอบจริงขัดแย้งไหมขัดแย้งดิขัดแย้งดิเป็นสัจจะไหมเป็นเพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดมันขัดแย้งเกิดเท็จได้ไหมไม่ได้เกิดเท็จไม่ได้จะต้องเป็นอะไรเท่านั้นเป็นจริงเท่านั้นแบบนี้เลยสรุปว่าข้อนี้ก็ทำไมครับเป็นสัจจะนิรันดร์เบาๆเบาๆนะครับอ้าวต่อไปเหตุผลก็คล้ายๆกับสัจจะนิรันดร์นั่นแหละนะครับคืออะไรครับเวลาตอบมันก็ยังมีอยู่2แบบนะครับก็คือมึงสมเหตุสมผลหรือไม่นะครับหรือไม่สมเหตุสมผลนั่นเองวิธีคิดคล้ายๆกันเลยแต่จะมีเทคนิคดังนี้ครับเวลาเขามีมาให้นะครับเขาจะมีเหตุหลายตัวมากเลยหลักการที่1ให้หนูเอาเหตุแต่ละเหตุเนี่ยนะครับมาเชื่อมด้วยหมายคำว่าและนะครับหลังจากนั้นหนูก็เอาเหตุกับผลเชื่อมด้วยหมายคำว่า ถ้าแล้วนะครับถ้าแล้วนะครับอันดับ2เหมือนกับสัจจะเช็คกันเป็นสัจจะนิรันดร์เหมือนเดิมเลยคือสรุปให้มันเป็นอะไรเลยครับเท็จหลังจากนั้นก็ทำไมครับไล่หาค่าความจริงแต่ละตัวแล้วดูความขัดแย้งถ้าขัดแย้งสรุปทันทีเลยว่ามันสมเหตุสมผลแต่ถ้าเกิดไม่ขัดแย้งตอบทันทีเลยครับว่าไม่สมเหตุสมผลนั่นเองพูดนี้กูงงที่รักครับเรามาดูตัวอย่างอันดับแรกนะครับเขาให้เหตุมาเห็นไหมครับเหตุที่ให้มามีทั้ง3เหตุด้วยกันและผลที่ได้มาคือ R แล้ว S เนี่ยนะครับวิธีการทำไล่เป็นทีละ step ไปตามที่กายบอกอย่างนี้นะครับอันดับแรกเอาเหตุแต่ละเหตุนะครับมาเขียนแล้วเชื่อมเป็นหมายคำว่าและทันทีอย่าช้าอย่าช้าจากนั้นเอาเหตุกับผลเชื่อมเป็นหมายคำว่าถ้าแล้วนะครับถ้าแล้วนะครับจากนั้นทำไงครับทำตาม step เดิมเห็นไหมฮะถ้าใครได้เรื่องการเช็คว่าเป็นสัจจะนิรันดร์หรือไม่การอ้างเหตุผลสบายพิวๆเบาๆนะครับอันดับแรกครับสรุปให้มันเป็นอะไรก่อนเลยครับสรุปให้มันเป็นเท็จก่อนเพราะงั้นการที่เป็นเท็จได้มีกรณีเดียวเครื่องหมายถ้าแล้วคือหน้ามึงต้องเป็นจริงหลังมึงต้องเป็นเท็จเท่านั้นนะครับเท็จเท่านั้นจากนั้นก็มาบีบอีตัวหลังครับ R แล้ว S เป็นเท็จกูตอบทันทีเลยนะครับหน้ามึงก็ต้องเป็นอะไรครับจริงหลังมึงก็ต้องเป็นเท็จจากตรงนี้เรารู้ใครแล้วครับเรารู้ R ออกมาแล้วทันทีว่าเป็นจริงและ S ก็มีค่าความจริงเป็นเท็จทันทีครับไปบีบอีตัวนี้ทันทีครับเห็นไหมครับเรารู้ S นะครับ S เป็นเท็จแล้วนะครับพี่กายแทน S เป็นเท็จไปก่อนที่รักครับคำว่าหรือเห็นจริงตอบจริงอันนี้มันตอบจริงแสดงว่ากูต้องเห็นจริงบ้างสักตัวใช่ไหมฮะไอ้หลังมันเป็นเท็จไปแล้วมันบีบไอ้ตัวหน้ามึงต้องเป็นจริงตอนนี้กูรู้ใครมาแล้วครับรู้ P มาตัวนี้ครับทีนี้เรามาบีบอีตัวนี้ฮะ P แล้ว R ฮะเฮ้ย R กูก็รู้ P กูก็รู้เว้ยกูก็แทนเลยครับ P เป็นจริง R เป็นจริงจริงแล้วจริงกูตอบจริงเบาๆกูไม่มีอะไรมากทีนี้มึงจะขัดแย้งหรือไม่ขัดแย้งมาอยู่ที่ใครครับมากดดันที่ตัวข้างหน้านะครับหนูดูนะเราแทนใครไปก่อนครับแทน P ครับเพราะกูรู้ P แล้ว P เป็นจริงฮะ P เป็นจริงนะครับที่รักครับพี่กายถามว่า ถ้าตรงนี้จริง พี่กายถามว่า EQ มึงจะเป็นเท็จได้ไหม EQ มึงจะเป็นเท็จได้ไหมไม่ได้แล้วถูกไหมฮะถ้าเกิด EQ เป็นเท็จกูตรงนี้ต้องได้แหละได้เท็จแต่ถ้าเกิดตรงนี้เป็นจริงอ่ะอีตรงนี้เป็นจริงอ่ะนะครับถ้าจริงแล้วจริงกูตอบจริงเกิดเท็จได้ไหมได้อีกเอ้าแสดงว่าตรงนี้ทำไมครับมันก็ไม่ขัดแย้งถ้าไม่ขัดแย้งมึงจะเป็นสัจจะนิรันดร์ได้ไหมครับไม่ได้แล้วก็ไม่สมเหตุสมผลด้วยจบแค่นั้นเบาๆที่ละครับเห็นไหมครับมันง่ายมากๆเลยสรุปแล้วนะเนี่ยภายในไม่ถึง10 นาทีนะครับหนูลองไปทำความเข้าใจคิดว่าหนูน่าจะทำได้ถ้าทำไม่ได้มาเจอกันที่ Victor ได้เลยนะครับ